ส่งงานนะครับปาเจโร่ สปอร์ตนะครับ เคฟล่าจัดเต็มนะครับ by CK การช่างอยุธยานะครับ คันนี้ถือว่าหล่อมากนะครับ เด็ดสุดนะครับ นี่นะครับ แต่งเติมเสริมหล่อนะครับ ภายนอกภายในจัดหนักจัดเต็มครับ by CK การช่างอยุธยานะครับ หล่อลงตัวเลยทีเดียวนะครับ ถังเคฟล่า แต่งเครื่องเสียงแต่งความเร็วความแรงนะครับ ออปชั่นต่างๆนะครับ จัดหนักจัดเต็มนะครับ CK การช่างก็วันนี้ถือโอกาสรีวิวนะในส่วนของงานเคฟล่า by CK การช่างนะครับ กับเจ้า ปาเจโร่ สปอร์ตสุดหล่อคันงามคันนี้นะครับ เก็บภาพมุมหล่อๆนะครับ นี่นะครับ มุมสูงมุมต่ำนะครับ ทุกมุมนะครับ กับเจ้าปาเจโร่ สปอร์ตสุดหล่อคันงามคันนี้นะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ ความหล่อนะครับ จัดหนักจัดเต็มนะครับ เห็นเผินๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ทำอะไรไปบ้างนะครับ ครอบไฟนะครับ ตัวไฟนะครับ นี่ครับ โคมไฟข้างในนะครับ
แล้วแกใส่แผ่นอลูไอ้นั่นฐานอลูมิเนียมเลยเหรอ
ของเดิมเป็นโครเมียมนะครับนี่นะครับจัดหนักจัดเต็มนะครับ
ทำขึ้นใหม่แล้ว
หนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับ จัดหนักจัดเต็มนะครับ เคฟล่า
ผมไม่ไปใส่ลิเธียมแล้วครับ ถูกกว่าแบตน้ำ แล้วก็เล็กกว่าด้วย
ดูรายละเอียดเพลินๆนะครับ ด้านนอกด้านในนะครับ เคฟล่าสีสันลวดลายต่างๆนะครับ ห้องเครื่องนะครับ ห้องโดยสารนะครับ ออปชั่นต่างๆนะครับ
พอทำไปแล้วผมบอกแล้วโค้ชจานไก่ด่ากูแน่เลยเหรอ
เดี๋ยวพาชมรายละเอียดนะครับ การปัดน้ำฝนรางน้ำฝนนะครับ
ผมมาเที่ยวว่า จะให้ผมทำแล้วผมไม่ทำให้นะ แล้วผมไม่ทำให้เจ้าเนี้ยบอก
ชิ้นส่วนหม้อลมนะครับฝาครอบวาล์วนะครับ
อาจารย์ไก่ด่าแน่พอดีถ่ายไม่ทันรอเขามาอีกรอบยังไม่มาเลย
ใบพัดหน้าเครื่องนะครับ
แต่เขาว่าจะเอาบอร์ดมาไง ไม่รู้จะได้ถ่ายตอนไหนก็ไม่รู้
ฝาปิดสายพานนะครับฝาปิดวาล์วนะครับ
แต่เอาล้อสีทองนั่นแหละ
อยากได้สเกิร์ตหลังด้วยเนี่ย
เดี๋ยวพาชมรายละเอียดนะครับ
บังคับผมคันนั้นแหละที่บังคับผมอ่ะ หรือแบบโอ้โหผมบอกถ้าไม่ทำผมก็ผมไม่ทำให้นะเนี่ย
ชิ้นส่วนต่างๆนะครับภายนอกภายในนะครับ ครอบกระจกนะครับ ฝาปิดกระจก ขากระจกนะครับ ออปชั่นต่างๆนะครับ นี่นะครับ จัดหนักจัดเต็มนะครับ แผงประตูชุดนี้นะครับ ถอดทำยกแผงนะครับ หนึ่งเดียวนะครับ ที่ทำระดับนี้นะครับ นี่นะครับ ทุกซอกทุกมุมนะครับ เก็บรายละเอียดหมดนะครับ แผงประตูหน้านะครับ นี่หูลำโพงทวิตเตอร์ คอนโซลหน้านะครับ ครอบเก๊เก็บของนะครับ คอนโซลเกียร์นะครับ คอนโซลกลาง ครอบจอครอบแอร์นะครับ นี่นะครับที่เก็บของฝั่งแม่บ้านนะครับคอพวงมาลัยนะครับ นี่นะครับครอบเรืองไม้นะครับ ชิ้นส่วนต่างๆนะครับดูรายละเอียดเพลินๆนะครับเสา A เสากลางนะครับนี่ ราวมือโหนนะครับ ดูรายละเอียดเพลินๆนะครับ นี่นะครับทุกชิ้นส่วนนะครับ มีหลายๆคนได้หลายท่านนะครับสอบถามเข้ามาว่าทั้งคันเท่าไหร่นะครับ คำว่าทั้งคันนะครับแต่ละคนทำมากทำน้อยไม่เท่ากันนะครับ ทั้งคันบางคนก็ทำแค่ครอบสวิตช์4ตัวนะครับ เท่าไหร่นะครับ กับทั้งคันอย่างคันนี้นะครับทุกชิ้นส่วนนะครับ จัดหนักจัดเต็มนะครับทำระดับนี้นะครับถามว่าทั้งคันยังนะครับ หลายๆส่วนนะครับที่ยังไม่ได้ทำมีอีกเยอะนะครับ พยายามแผนให้ดูนะครับว่าชิ้นส่วนไหนทำอะไรได้บ้างนะครับ ทั้งคันแต่ละคนนี่ ทำมากทั้งน้อยทำน้อยไม่เท่ากันนะครับ ใจแต่ละคนนะครับ ใจเล็กใจใหญ่ไม่เท่ากันนะครับ
ให้มันตัดจากเคฟล่าที่น้าป๊อปทำให้อะครับ
ความชอบนะครับ
ยอดเลยอาจารย์ไก่แบบ
บางคนทำระดับนี้พอแล้วนะครับชอบนะครับชอบแค่นี้นะครับ
เท่ากับ
บางคนครับทำเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับนี่นะครับ แผนให้ดูนะครับว่า ตรงไหนทำอะไรได้บ้างนะครับแผงประตูนะครับเป็นแนวทางนะครับว่าที่ถอดทำแยกทำนะครับตรงไหนทำได้บ้างนะครับ ดูรายละเอียดเพลินๆนะครับ แผนให้ดูทั้ง4บานนะครับ ชิ้นส่วนเสากลางนะครับเสากลางก็จะมีชิ้นบนชิ้นล่างนะครับราวมือโหนข้างบนก็มีนะครับ ที่เป็นแผนให้ดูนี่ CK การช่างมีของ พร้อมติดตั้งแทบทั้งคันนะครับในส่วนของ ปาเจโร่ สปอร์ต ตัวนี้นะครับ
โอ้ไปทำไอ้นี่เสร็จแล้วด้วย หนังหลังคา
ชิ้นส่วนงานภายในนะครับ by CK การช่างอยุธยานะครับ ชิ้นส่วนงานภายในนะครับรับประกันตลอดใช้งานนะครับชัดเจนนะครับ ชิ้นส่วนงานภายในนี่รับประกันตลอดใช้งานนะครับ เคฟล่าลายไม้นะครับเคฟล่าลายไม้นี่ทำได้มากกว่า12สีนะครับ12สีนี่สบายๆเลยนะครับ request มาได้เลยนะครับต้องการแบบไหนนะครับ ต้องการ step ไหนนะครับ คันนี้ถือว่า เป็นต้นแบบได้เลยนะครับ ว่าตรงไหนทำอะไรได้บ้างนะครับ CK การช่างนะครับ เป็นงาน Water Transfer นะครับ เป็นงานที่ได้รับความนิยมสูงสุดในธุรกิจ ยานยนต์เกรดพรีเมียมนะครับ เกรดล้านห้าล้านแปดนะครับ ทุกวันนี้ล้านห้าล้านแปดค่ายรถยนต์ไม่ทำแล้วนะครับ ลดคอสนะครับ
มากเลยแบบ
นี่นะครับ ปกติค่ายรถยนต์ก็ใช้ตัวนี้นะครับ ทุกวันนี้รถรุ่นใหม่ๆนะครับ ชิ้นส่วนพ่นสีนะครับทำสีนะครับ แทบไม่มีแล้วนะครับ
ใบพัดลมผมทำเยอะอยู่
น้อยมากนะครับชิ้นส่วนงานภายในนะครับรถหลายๆรุ่นหลายๆค่ายนะครับ
ใบพัดลมเนี่ยทำบานเลย ทำทั้งเหล็กทั้งพลาสติก
นี่นะครับแผงประตูชุดนี้นะครับ แยกทำทั้งหมดนะครับ ปุ่ม control พวงมาลัยนะครับ ชุดนี้ก็มีของพร้อมติดตั้งเลยนะครับ ส่วนมากนะครับ ลูกค้าจะเสียเวลาตรงลูกค้าเลือกลายนะครับ เลือกไม่ถูกว่า จะเอาลายไหนนะครับ ลายตลาดของเมืองไทยเราก็ เคฟล่าดำนะครับ เคฟล่าดำตัวนี้นะครับพี่ไทยนะ แต่งพี่ไทยนี่ต้องเคฟล่าดำแล้วก็ต้องเงาด้วยนะครับ ธุรกิจรถยนต์นะครับ ค่ายรถยนต์ที่ทำมา 20 กว่าปีนะครับ ส่วนมากงานภายในจะเป็นงานกึ่งด้านนะครับ เน้นนะครับ safety นะครับ ความปลอดภัยนะครับ เวลาขับขี่กลางค่ำกลางคืนนะครับ มันจะได้มีสะท้อนแสงนะครับ เข้าตาแยงตาว่ากันอย่างนั้นนะครับ แต่พี่ไทยของเราคือต้องเงาต้องฉ่ำนะครับ เงาทนเงานานนะครับ ยังไงก็ต้องเงาไว้ก่อนนะครับ
โอ้ตรงนี้จานไก่ยังรอดได้ไงวะเนี่ย
เป็นสาระความรู้นะครับแชร์ร่วมกันนะครับว่า
ใต้แผงคอ
ระบบค่ายรถยนต์จริงๆนะครับ เน้นในส่วนของ
ไม่ได้ถอดทำทีเดียวนะอย่างว่า
safety นะครับความปลอดภัยนะครับ งานภายในต้องเป็นงาน กึ่งสีด้านๆนะครับ เพื่อ ลดการสะท้อนแสงนะครับ การขับขี่ค่ำคืนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพามาชมด้านนอกนะครับ ด้านหลังนะครับ การปัดน้ำฝนด้านหลังนะโครเมียมมือเปิดนะครับ ตาโลโก้นะครับ เคฟล่าโทนดำนะครับ ดูรายละเอียดนะครับ พามาชมด้านหลังนะครับ ตรงไหนทำเคฟล่าบ้างนะครับ คันนี้ไม่ต้องไปพูดถึงนะครับ อย่างอื่นนี่ ออปชั่นต่างๆเพียบนะครับ พอดี CK การช่างเป็นร้านทำเคฟล่านะครับ โฟกัสในงานส่วนของ ทางร้านนะครับ ข้างหลังนะครับ ทุกชิ้นนี่ถอดทำทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ก็ทำสีใหม่นะครับ เห็นไหมครับ ให้เข้ากับแผงประตูนะครับแผงประตูทำใหม่นะครับลูกค้า request มานะครับ ต้องการ ในส่วนของสี บรอนซ์เงินนะครับเก็บรายละเอียดเพิ่มความสว่างนะครับตับ ในส่วนของเคฟล่าโทนดำนะครับนี่นะครับดูเพลินๆนะครับ แผนให้ดูเต็มๆนะครับ ตัวนี้เป็นใบพัดลมหน้าเครื่องนะครับนี่นะครับใบพัดลมนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเปลี่ยนใหม่นะครับ ของเดิมนะครับ ใบก็จะ ความถี่ก็จะไม่เยอะขนาดนี้นะครับ รถคันนี้นะครับแต่ง
สารมันโอ้โหนอนตรง
แรงแต่งหล่อนะครับครบสเต็ปนะครับ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับหม้อลมนะครับฝาวาล์วตัวนี้นะครับนี่นะครับจัดเคฟล่าทั้งหมดนะครับ ฝาปิดหม้อน้ำนะครับใบพัดลมนะครับ ฝาปิดหน้าเครื่องนะครับ
อยู่บนรถ
ดูรายละเอียดนะครับถามว่า ตรงไหนทำอะไรได้บ้างนะครับถึงบอกว่าแต่ละคนนะครับทำมากทำน้อยไม่เท่ากันนะครับสเต็ปการทำของแต่ละคนนะครับตัวนี้นะครับ ใบพัดลมนะครับ ก่อนที่จะประกอบนะครับรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้เลยนะครับ
ผมว่าทำงานเยอะอยากถ่ายรูปจานไข่ไว้เล่น
ความหล่อไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ตัวนี้เป็นฝาปิด ในส่วนของพัดลมเมื่อกี้นะครับแล้วก็ ในส่วนของหม้อน้ำนะครับ ถามว่าอยู่ตรงไหนนะครับอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ หม้อปั๊มลมตัวนี้นะครับ นี่นะครับถึงบอกว่าทั้งคันเท่าไหร่นะครับสเต็ปการทำแต่ละคนทำมากทำน้อยไม่เท่ากันนะครับอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะครับแผ่นๆให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็เป็นฝาปิดหน้าเครื่องนะครับ ฝาปิดสายพานนะครับ นี่นะครับ เงาฉ่ำนะครับเงาทนเงานานนะครับ ใช้สีอย่างดีนะครับ พ่นสียึดเกาะเหล็กนะครับอีพ็อกซี่อย่างดีนะครับต้นทุนเท่าไหร่ไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะครับ CK การช่าง อยุธยานะครับ
อยู่บ้านครับ ต้องไปดู
เก็บรายละเอียดให้ทั้งหมดนะครับนี่นะครับ รอบเลยนะครับข้างหน้าข้างหลังจัดหนักจัดเต็มนะครับ
ซื้อ เบอร์เกอร์ให้ด้วยนะ
CK การช่างอยุธยานะครับนี่ครับอยู่ตรงจุดนี้นะครับ นี่นะครับ ด้านในสายพานนี่นะครับ ของเดิมนะครับ ไฟตัวนี้ก็จะเป็นโครเมียมนะครับ ลูกค้าถอดมาให้ทำนะครับ CK การช่างทำให้ได้นะครับ แต่ไม่รับถอดนะครับ เคฟล่าหน้าดำนะครับ แมทกับสีตัวรถนะครับ เข้าการช่างลงตัวนะครับ รถคันนี้นะครับ แต่งดำๆดุๆนะครับ ค่อนข้างที่จะดุจะโหดนะครับ รอดุโหดนี่ครบคันนะครับคันนี้นะครับ ที่สุดของประเทศไทยนะครับ ยกให้เลยนะครับคันนี้นะปาเจโร่สปอร์ตนะครับ
ยันไก่
รายละเอียดนะครับไม่ใช่เฉพาะงานเคฟล่านะครับ
มีที่ไหนวะแฟนบอกว่าแต่งรถสวย
แต่งห้องเครื่องออปชั่นต่างๆนะครับ
ยันไก่
ระบบต่างๆภายในตัวรถนะครับ
จริงๆ น้อยไม่มีหรอกแฟนเขาบอกว่าแต่งรถ
ของเดิมนะครับ เขาโครงเดิมนี่แทบจะไม่เหลือเลยครับ
ไม่มีอ่ะ
แฟนผมเนี่ยหนึ่งคนแล้ว สมัยก่อนไปทำนะ เธอทำอะไรมาเนี่ย
จัดว่าเด็ดทีเดียวนะครับ ในส่วนของปาเจโร่สปอร์ตสุดหล่อคันนี้นะครับ CK การช่างนะครับ เป็นร้าน เคลือบลายไม้ลายเคฟล่านะครับ สีระเบิดสีไลเนอร์นะครับ แต่งเติมเสียมเลอนะครับรถทุกรุ่นทุกค่ายทุกยี่ห้อนะครับ เป็นแนวทางนะครับให้ดูว่า ตรงไหนทำอะไรได้บ้างนะครับ มุมหล่อๆนะครับกับเจ้าปาเจโร่สปอร์ตนะครับซีการช่างอยุธยานะครับ งานภายในรับประกันตลอดใช้งานนะครับ งานภายนอกไม่รับประกันอยู่ 3 กรณีนะครับ อุบัติเหตุในการใช้งานนะครับเฉี่ยวชนและโดนลักขโมยนะครับ ชัดๆนะครับ งานภายนอกไม่รับประกันอยู่ 3 กรณีนะครับ อุบัติเหตุจากการใช้งานเฉี่ยวชนและโดนลักขโมยนะครับ ทำไมถึงกล้าการันตีรับประกันตลอดใช้งานเข้ามาสัมผัสดูได้นะครับ งานเพียวนะครับ งานหุ้มนะครับ สับเปลี่ยนสับเดิมนะครับ ตามเพจนะครับ ทำไปแล้วทำไมถึงสับเดิมนะครับ CK ช่างทำไมถึงกล้าครับรับประกันตลอดใช้งานนะครับ เข้ามาสัมผัสดูได้นะครับ งานแต่ละที่นะครับ คุณภาพก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ วัตถุดิบที่ใช้ก็จะแตกต่างกันนะครับ CK การช่างนะครับ ต้นทุนเท่าไหร่ไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะครับ เก็บภาพมุมหล่อๆนะครับ กับเจ้าปาเจโร่สปอร์ตนะครับ สุดหล่อนะครับ เด็ดจริงครับ เด็ดสุดนะครับ ประเทศไทยคันนี้นี่ยกให้เขาเลยนะครับ เข้ามาชมได้นะครับ รายละเอียดนะครับ จะได้รู้ว่าจัดเต็มขนาดไหนนะครับ หลักๆ CK การช่างก็รีวิวในส่วนของงานเคฟล่านะครับ by CK การช่างนะครับ เดี๋ยวขึ้นนามบัตรเบอร์โทรนะครับ สแกน QR Code ทักมาได้เลยนะครับ หรือไม่ทักมาทางเพจ Facebook นะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ เคฟล่าลายไม้สีไลเนอร์นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เผื่อบางครั้งบางทีเป็นรถรุ่นที่ท่านใช้อยู่นะครับ สวัสดีครับ